สวัสดีค่ะทุกคน เรา Kimi Fukuyume นะคะ ทุกวันที่ ยี่สิบ เช่นเคยนะคะ KimiJap ของเรานั่นเอง เนื่องจากว่าตอนที่แล้วเราจบมินะโนะนิฮงโกะเล่มหนึ่งไปแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นคันจินะคะ คันจิพื้นฐาน ตอนที่หนึ่ง ซึ่งมันก็อยู่ในหนังสือมินะโนะนิฮงโกะเล่มหนึ่งนะคะ อยู่บทที่ห้านะคะ แต่ว่าในหนังสือมันจะเริ่มพวกวันก่อนใช่ไหม แต่ว่าเราขอเริ่มเลขก่อนนะคะทุกคน เพราะว่าตัวเลขน่าจะง่ายกว่าวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์อะไรพวกเนี้ย โอเค แล้วก็เริ่มกันเลยอ่ะ คันจิพื้นฐานตอนที่หนึ่ง จากหนังสือคันจิมินะโนะนิฮงโกะเล่มหนึ่ง และช่องทีโซนและแอปเรียนคันจิ by KimiJap หรือ Kimi Fukuyume นะคะ หรือโดย KimiJap นั่นเองนะคะ อักษรคันจิคืออะไร คืออักษรจีนที่ถูกนำมาใช้ในภาษาญี่ปุ่น ร่วมกับตัวอักษรฮิรากานะ อ่ะ ฮิรางานะ และคาตาคานะ ซึ่งถูกนำมาใช้ในภาษาญี่ปุ่นประมาณ สามพัน ตัว คันจิ ตัวอักษรคันจิมักจะมีความหมายในตัว อักษรบางตัวมีความหมายคล้ายกับรูปวาด เกิดจากการดัดแปลงภาพวาดให้เป็นอักษร มีลำดับของการเขียนตัวอักษรและจำนวนเส้นที่ชัดเจน จำนวนเส้นของการเขียนอักษรคันจิ ใช้ในการค้นหาตัวอักษร เมื่อไม่สามารถอ่านได้ ถ้าอ่านออกเสียงไม่ได้ จำทำให้ จะทำให้ไม่สามารถนำคำอ่านมาค้นหาความหมายได้ ดังนั้นต้องมีหลักการเขียน เพื่อที่จะสามารถนับจำนวนเส้นได้อย่างถูกต้อง คันจิอ่านออกเสียงได้หลายแบบ ขึ้นอยู่กับว่าใช้ผสมกับคำใด คันจิ การอ่านออกเสียงคันจิได้สองแบบคือ หนึ่ง องโยมิ การอ่านออกเสียงตามเสียงภาษาจีน คุนโยมิหรือคุงโยมิ การอ่านออกเสียงตามการอ่านในภาษาญี่ปุ่น อักษรฮิรางานะตัวเล็กอยู่ด้านบนหรือด้านข้างอักษรคันจิ เรียกว่าฟูริงะ ฟูริงะนะ เพื่อช่วยให้อ่านได้ถูกต้องเป็นคำอ่านของคันจิ แนวทางการจำอักษรคันจิ จำความหมายแต่ละตัวแต่ละตัวอักษร เพราะหากว่ารู้ความหมายจะสามารถเดาความหมายของคำศัพท์ได้ ทั้งที่อาจอ่านออกเสียงไม่ได้ และแม้จะไปรวมกับตัวคันจิตัวอื่นๆก็ตาม สอง มองให้ติดตา เหมือนตัวอักษรเป็นรูปภาพ สาม หาภาพความเป็นจริงที่มีลักษณะใกล้เคียงกับตัวอักษรคันจิ สี่ จำเป็นชุดคำศัพท์ เมื่อได้นำอักษรไปรวมกับตัวอักษรอื่นแล้ว ให้ท่องจำไปด้วยกัน ท่องด้วยการเขียนบ่อยๆ และออกเสียงอ่านไปพร้อมๆกัน การท่องจำการอ่านควรเปล่งเสียงออกไปด้วย ไม่ควรอ่านในใจ เอาละเริ่มเลยนะคะ ตัวนี้การอ่านออกเสียงแบบจีนอ่านว่าอิจิ อิจิ การอ่านออกเสียงแบบญี่ปุ่นบอกบอกว่าฮิโตะ ฮิโตะ หรือฮิโตสึนะคะ ฮิโตสึ แปลว่าหนึ่ง หนึ่งอันหนึ่งชิ้น จำนวนหนึ่งเส้น หรือคำว่าสโตกก็คือเส้นนะคะ เหมือนเดิมการเขียนคือซ้ายไปขวานะคะ การอ่านออกเสียงแบบจีนอ่านว่านิ ออกเสียงแบบญี่ปุ่นฟุตะ ฟุตะ แล้วก็ถ้าแปลว่าสองอันกับสองชิ้นก็คือฟุตสึ ฟุตสึนะคะ จำนวนสองเส้นนะคะ เส้นของคันจินะคะ ซ้ายไปขวาเช่นเคย การอ่านออกเสียงแบบจีนซัน หรือซังนะคะ ซัง การอ่านออกเสียงแบบญี่ปุ่น มิ มิ มิสึ มิสึ สามอันสามชิ้นนะคะ จำนวนสามเส้นนะคะ การอ่านออกเสียงแบบจีนหรือเลขสี่นะคะ แปลว่าสี่หรือสี่อันหรือสี่ชิ้นนะคะ ออกเสียงแบบจีนชิ ชิ ออกเสียงแบบญี่ปุ่น ยง ยง ยโตะ เอ้ย ยโตะมาจากไหนนี่ ยสึ ยสึ สี่อันสี่ชิ้น อันนี้คือจำนวนห้าเส้นนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ ต่อไปการอ่านออกเสียงแบบจีน โก โก แปลว่าห้านะคะ เลขห้า การอ่านออกเสียงแบบญี่ปุ่น อิสึ อิสึ คำว่าห้าอันห้าชิ้น อ่านว่า อิสึ อิสึ นะคะ อิสึตัวนี้นะคะ อันนี้คือจำนวนสี่เส้นนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ นี่คือให้จำไปเฉยนะคะ ว่ามันต้องออกไปทางซ้ายไปซ้ายไปขวาเสมอนะคะ แล้วก็บนลงล่างเสมออะไรอย่างนี้นะคะ การเขียน ก็คือมันเริ่มตั้งแต่อักษรเริ่มต้นแล้ว แล้วก็อาจจะลืมบ้าง ก็เลยต้องจำต้องพิมพ์บอกไว้บอกตัวเองด้วย <laughs> โอเคค่ะ เราเริ่มเลขหกกันนะคะ อ่านออกเสียงแบบจีนนะคะ โลคุ โลคุ อ่านออกเสียงแบบญี่ปุ่น มุ มุ มุสึ มุสึ มุย มุย แปลว่าหก หกอันหรือหกชิ้น ใช้จำนวนสี่เส้นนะคะ การอ่านออกเสียงแบบจีน ชิจิ ชิจิ การอ่านออกเสียงแบบนั่นน่ะ แบบญี่ปุ่น นั่นน่ะ นั่นน่ะ นั่นนะสึ นั่นนะสึ นั่นโนะ นั่นโนะ จำไว้ว่าคำว่าสึนะคะ แปลว่าอันหรือชิ้นนะคะ ก็คือง่ายๆเลย อันนี้ก็แปลว่าเจ็ด นี่ก็เจ็ดชิ้น เจ็ดอัน อันนี้ยังไม่รู้ <laughs> ก็อาจจะแปลว่าเลขเจ็ดเหมือนกันนี่แหละ นั่นน่ะ กับนั่นโนะนะคะ จำนวนสองเส้นนะคะ การอ่านออกเสียงแบบจีน ฮาจิ ฮาจิ การอ่านออกเสียงแบบญี่ปุ่น ยะ ยะ ยะสึ ยะสึ โย โย แปลว่าแปด แปดอัน แปดชิ้น จำนวนสองเส้นนะคะ การอ่านออกเสียงแบบจีนนะคะ มีสองตัวคือ คิว คิว กับคุ คุ การอ่านออกเสียงแบบญี่ปุ่นนะคะ โคโคโนะ โคโคโนะ แล้วก็โคโคโนสึ โคโคโนสึ แปลว่าเก้าอันเก้าชิ้นนะคะ นี่ได้เก้า นี่ได้เก้านะคะ จำนวนสองเส้น การอ่านออกเสียงแบบจีนนะคะ จู้ จู้ นี่นี่แปลว่าสิบนะคะ การอ่านออกเสียงแบบญี่ปุ่น โท โท การอ่านออกเสียงแบบญี่ปุ่น โท โท แล้วก็โซ แล้วก็โซนะคะ จำนวนสองเส้นนะคะ ซ้ายไปขวาบนลงล่างนะคะ โอเค นี้จบในภาค ต่อไป สักครู่นะคะ นี่เปล่านะ เราจะมาฝึกเขียนกันนะ
いち。
นี่ จะมีบอก อิจิ
いち。いち。
นี่นะคะ ก็จะมี ถ้า ถ้ากดเข้าไปก็จะมีคำอ่านเพียบ อิจิ อิจิ แต่ส่วนใหญ่ก็เป็นอิจินั่นแหละค่ะ
に。
นี่ นี่ ทู ทู
いち。
นี่วิธีการเขียน อิจิ
に。
นี่ ไม่ตรง ง่าย นี่ อันนี้อ่านว่า อิจิ
いち。
จิ แปลว่าหนึ่ง นี่ก็ลองไปฝึกดูนะคะ ก็สอนได้หลาย ให้เราจำได้ด้วยนะคะ ในแอปนี้นะคะ แอป Learn Kanji นะคะ ตัวนี้ก็นินะคะ
に。
นิแปลว่าสองนะคะ อิจิ หนึ่ง
いち。
สอง
に。
นี้ นี้
さん。さん。
ซัม
さん。
ซัน อ่ะ ซันนะคะ ซัน
さん。
ซันโนซังนะคะ ไม่มี ไม่ใช่งองูนะคะ ออกนอหนูนะ ซัน ซันนะคะ
よん。
ยง ยง เลขสี่นะคะ ยง
さん。
ซัง ซ้ายไปขวา ซ้ายไปขวา <laughs> เรียง ซ้ายไปขวา ซัง
よん。
ยงนะคะ เนี่ย ลำดับตรงนี้แล้ว ปึ๊บ แล้วอันนี้คือเส้นแรก เส้นที่หนึ่ง ต่อไปก็เส้นที่สองนะคะ เส้นที่สองลากไปโค้งนี่แหละ แล้วเส้นที่สามคือตัวนี้ เส้นที่สี่คือตัวนี้ เส้นที่ห้านะคะ
よん。
คือเส้นที่สี่ก็ที่บอกไปก็จะมีห้าเส้นนะคะ ต่อไปแล้วก็มาฝึกความจำ อันนี้อ่านว่า จัง
さん。
สาม ยง
よん。
สี่ ซัง เอ้ย เขียนผิด <laughs> คล้ายๆกัน ซัง
さん。
ซัง กดผิดชีวิตเปลี่ยนเลย <laughs> ยง
よん。
เห็นไหม เราต้องจำวิธีหลักการเขียนด้วยนะคะ อันนี้ปุ๊บ
よん。
ยง สี่ สาม ซัง
さん。
ซัน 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 เวลาเขียนก็ออกเสียงด้วยนะคะ ซัน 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 อะไรอย่างเงี้ย นี่ก็โยง
よん。
สี่ ซัง
さん。
สาม นิ
に。
สอง อิจิ
いち。
หนึ่ง ต่อไปโยง
よん。
โห โอ้ย เอียง <laughs> ไม่ใช่นะ เดี๋ยวนะ ไปนู่นเหรอ ไม่ ฉันอยากลบออกอะ ลบออกไม่ได้ด้วย โอ้ จบ <laughs> ผ่านเฉย
よん。
<laughs> อิจิ
いち。
หนึ่งนะคะ อิจิ นี่
に。
ตัวยักษ์ยืมมา สั่ง
さん。
อ๋อ นี่เล็กกว่า เล็กเล็กเล็กก็ยาว โอเค จบไปแล้วนะคะ ต่อไป
五、
โก
五、
โก
六、
โรคุ
六、
โรคุ เลขหกนะคะ
五。
โกนะคะ เส้นแรก เส้นที่หนึ่ง แล้วก็เส้นที่สอง เส้นที่สาม ว้าว เส้นที่สี่
六。
โรคุ หกนะคะ บนลงล่างซ้ายไปขวาแล้วก็ปึ๊บ
六、
ต่อไปโก
五、
โก โรคุ
六、
หก ห้า โก
五。
อุ้ยเฉียงมาก โรคุ
六。
บนลงล่างซ้ายไปขวา อืม
七、
ชิ
七、
ชิจิชิจิ
七、八、
ฮาจิ
八、
ฮาจิแปดนะคะ
七。
เจ็ดนะคะนี่เลขเจ็ดมีสองเส้น
七、
ชิจิ
八、
ฮาจิ
八、八、八、八。
เพิ่งเปิดเสียง <laughs> อ่า ชิจิ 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 ชิจิ
七。
ชิจิ เจ็ดเจ็ดเจ็ด ฮาชิ ฮาชิ ฮาชิ
八、
จิแปด เซเว่น
七。
ชิจิ แล้วควักแล้วก็ลืมเขียนก่อนชึบ
七、
แปด ฮาจิ
八。
มาอีกแล้วเดโกะเนี่ย
五、
<laughs> โกะห้า ฮาจิ
八、
แปด ชิจิ
七、
เจ็ด โรคุ
六、
หก ชิจิ
七。
เยี่ยม ชิจิ คือเลยนะ ลืมแล้ว อืม อย่างนี้ อย่างนี้ <laughs> คล้าย แต่มันละงอน ห้าโก
ご。
ชึบอย่างนี้บอกว่าใกล้เคียงอยู่อ่ะถูกไหมอ๋อมันต้องมีเส้นตรงนี้อีกอ่านี่ผิดนะคะต้องแบบตีเส้นแบบนี้นะคะต้องมาใส่ตรงนี้อีกนะคะแปดฮาจิ
はち。
เอาง่ายๆจำเลขแปดฮะฮาจิก็คือฮะนั่นเองนะคะตัวฮะคาตาคนะนะคะนี่หกก็โลคุ
ろく。
โลคุอ๋อโลคุนี่ก็คือเลขก็เหมือนรูปคนนะคะอุ้ยไปไหนแล้วอะ <laughs> ที่ยังไม่ครบสิบเนาะ
きゅう。
เฮ้ยเพิ่งมาน็อตนาวเดี๋ยวนี้สิ
きゅう。
คิว เก้า
きゅう。
คิว เก้า
じゅう。
จู
じゅう。
สิบจูสิบ
じゅう。きゅう。
คิว
じゅう。
จูคิว
きゅう。
เก้าจูจูจู
じゅう。
สิบคิว
きゅう。
ชื่อ เขียนไม่ถนัดจริงจูนะคะตัวจูกับตัวคิวใกล้กันมากเลยนะ
じゅう。
ซ้ายไปขวาบนลงล่างอ่ะ
じゅういち。
โหสิบเอ็ดก็มาเขานี่จูอิจิ
じゅういち。
สิบเอ็ดนะคะ
じゅうに。
จูนี้จูนี้
じゅういち。
จูอิจิจูเลขสิบก็อิจิ
じゅうに。
จูนี้จูอิจิ
じゅういち。
สิบเอ็ดจูนี้
じゅうに。
จูนี้สิบสองจูอิจิ
じゅういち。
จูอิจิสิบเอ็ดจูนี้
じゅうに。
จูนี้สิบสองจูอิจิ
じゅういち。
สิบเอ็ดจูนี้
じゅうに。
สิบสองคิว
きゅう。
เก้าจูอิจิ
じゅういち。
จู
十。
สิบ จูนี้
十二。
สิบสอง สิบ จู
十。
เอาอ๋อมากค่ะ คิว
九。
คิว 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 อ๋อลืมแล้ว อืม ตัวไหนนะ ลืมแล้วอ่ะ อย่างนี้เปล่าอ่ะ อ๋อ บิด เอาให้เราดูแล้ว ผิดครั้งเดียวจบเลย เล่นบนลงล่างนะคะ โอเค จูนี้
十二。
สิบสอง คิว
九。
ให้เราฝึกอีกแล้วสินะ เพราะเราไม่ผ่านตอนแรกอะนะ โอเค ต่อไปก็จบแล้วนะคะ จบไปแล้ว ขอบคุณทุกคนที่รับฟังรับชมนะคะทุกคน ต่อไปก็ตอนที่สองนะคะ ตอนที่สองก็ทุกวันที่ยี่สิบเช่นเคยก็เดือนหน้านั่นเองนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะทุกคน บ๊ายบาย